หก วิธีในการลดสิวอักเสบโดยตัวเองจากสมุนไพรพื้นบ้านที่มีในครัวเรือน หนึ่งก็คือว่านหางแข้ ว่านหางแข้นี่จะช่วยลดสิวอักเสบ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำที่มีในใบหน้าเนาะ วิธีการใส่นี่สามารถใส่ได้ทั้งแบบที่สำเร็จรูปและก็แบบที่เป็นแบบสดๆ ถ้าเป็นแบบสดๆนี่แนะนำให้เอาแต่เจลขาวๆของมันเนาะ แล้วก็ระวังยาง เพราะถ้ายางถึกหน้านะมันจะเกิดการระคายเคืองต่อหน้าได้ สองก็คือไข่ขาว ไข่ขาวนี่จะช่วยดีท็อกซ์ผิวลดสิวอักเสบ แล้วก็กำจัดสิวเสี้ยนสิวอุดตัน และนอกจากนั้นนะมันยังถูกใส่ในการพักหน้าเวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนเครื่องสำอางเนาะ วิธีใส่ไข่ขาวก็คือมาสหน้าเช้าแลงเนาะ สามารถผสมกับน้ำมะนาวประมาณ หนึ่งถึงสอง หยดได้ และก็มาสหน้า ห้าถึงสิบ นาทีเนาะ แต่ถ้าเวลาเราใส่มะนาวแล้วเราเกิดการคันระคายเคืองหั้นนะก็บ่ใส่ก็มาสแต่ไข่ขาวก็พอเนาะ สามก็คือหอมบัวแดง หอมบัวแดงนี่หนึ่งมันจะช่วยลดสิวอักเสบ และสองมันจะช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียอยู่ในบริเวณผิวหน้าของเราเนาะ และวิธีการใส่ก็คือเฮ็ดมุนๆแล้วก็เอาน้ำเอาแต่ที่ตัวเป็นน้ำหั้นนะมาทาบริเวณที่เป็นสิวอักเสบ แล้ววิธีที่สี่ก็คือวิธีที่เป็นโบราณโบราณและก็ใส่มาแสนดนเนาะนั่นก็คือขี้เหม็น ขี้เหม็นนี่หนึ่งมันจะช่วยบำรุงผิวหน้าและก็ลดสิวอักเสบเนาะ วิธีการใส่ก็คือเฮ็ดมุนๆแล้วก็เอาตัวที่เป็นเหลืองๆน้ำเหลืองๆอ่ะมาทาบริเวณที่เป็นสิว วิธีที่ห้าก็คือน้ำผึ้งหนึ่งมันจะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราช่วยลดสิวอักเสบและก็ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนาะ แต่ระวังเวลาใส่น้ำผึ้งเนี่ยอาทิตย์ทำอิฐนี่มันจะรู้สึกการคันระคายเคืองหน้าบ่ว่าจะเฮาจะเป็นผิวหน้าประเภทใดมันจะเกิดการคันระคายเคืองเนาะ เพราะฉะนั้นเวลามาสหน้านี่เฮามาสหน้าซ้ำเฮาซ้ำหน้าเฮารับได้เนาะ ถ้ารู้สึกการคันระคายเคืองแรงก็ล้างออก และถ้ามันระคายเคืองหน้าหลายจนเกินไปเนี่ยเฮาเฮ็ดวิธีนี้บ่ได้ก็แนะนำเป็นวิธีอื่นเนาะ และวิธีที่หกก็คือหาผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของซาโคมาล้างหน้าหรือมาสหน้า เพราะว่าซาโคนี่หนึ่งมันจะช่วยดีท็อกซ์ผิว และก็ช่วยดูดสารพิษสารเคมีอยู่ในบริเวณผิวหน้าของเฮาเนาะ นอกจากนั้นแหละมันยังช่วยในการลดสิวอักเสบนำเนาะสำหรับหกวิธีนี้ก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ได้ผลหรือบ่ได้ผลจั่งใดก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปของผู้เด้อ ถ้ามักคลิปนี้และเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผ่านทาง TikTok YouTube และ Facebook Fanpage เนาะ เพื่อจะได้บ่พลาดข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับความงามและสุขภาพที่ผู้จะมาแบ่งปันเนาะ บ๊ายบาย